ครับคราวนี้ก็มาถึงด่านโบสถ์นะ ด่านด่านสุดท้ายนะ ด่านสุดท้ายนี้จุดเล่นมีมีอยู่เยอะมากเลย เจออยู่ตรงแถวเนี้ยสุสานสี่แถวอะ ที่หน้าที่หน้าต่างกับไม้แผ่นหนึ่งหน้าต่างสองบานกับไม้แผ่นหนึ่งอะ นี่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 ซ้ายมือ จุดนี้นะ ที่ผมเรียกว่าเหมือนเป็นจุด infinity ได้เลยนะ ถ้าคนนิ่งพอนะ โดดวนไปนะ วนไม้นะ พยายามดูอะ ว่า hunter มาทางไหนนะ พยายามดูไฟแดงดีๆนะ ก็กระโดดวนไป พยายามดูเหลี่ยมดีๆนะ ดูไปเรื่อยๆวนไป อ่าพยายามฟังเสียงหน้ามันจะมีเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย พยายามแบบเสียงมันจะปีนหน้าต่างอะไรเงี้ยอ่าพยายามฟังไว้ ว่าเขาหลอกเราหรือเปล่าว่าเขาอะไรหรือเปล่าเนี่ยพยายามดูไฟแดงไว้อะไรเงี้ยมันจะมีไฟแดงอยู่ป่ะ เราพยายามนิ่งไว้นะ พยายามอย่าเสียไม้เร็วถ้าเสียไม้เร็วนี่เสียเปรียบเลย ก็ประมาณนี้นะจุดนี้ จุดต่อไปก็ตรงนี้นะที่ผมเคยทำคลิปลงไว้นะตรงนี้ แต่จะบอกอีกทีนึงแล้วกัน จุดนี้ก็มันจะมีหน้าต่างตรงนี้อยู่นะใช้หลักใช้หลักการโดดวนไม้หน้าต่าง วนไปเรื่อยๆนะจุดนี้ ก็ประมาณนี้นะจุดนี้ไปจุดต่อไป ตรงนี้ส่วนใหญ่ผมก็เล่นนะเล่นเอาไว้ต่อยอดได้ แถวสุสานสุสานสี่แถวเนี่ยมันจะมีสี่แถวไงผมเรียกสุสานสี่แถว เนี่ยใช้วนไปเรื่อยๆเนี่ยวนหลอกให้ killer ตีไม้อ่ะผมก็วนไปเรื่อยๆนะ ก็เล่นหลักการนี้นะ วนไปเรื่อยๆอ่ะ พยายามอย่าเสียไม้เร็วอ่ะหรือไม่ก็รอไม้รอรอไม้ก็ได้นะแต่พยายามหลบเหลี่ยมนิดนึงให้ killer ตีดักแล้วค่อยพับอะไรอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้นะ จุดนี้ ก็จุดต่อไปก็ จุดตรงโบสถ์ใหญ่นะ โบสถ์ใหญ่คนก็ยังเล่นไม่ค่อยเยอะนะ มันก็พอเล่นได้อยู่ มันก็ยื้อเวลาได้สักระยะ ก็วนไปอย่างเงี้ย วนขวา แต่พยายามดูด้วยนะ พยายามหันดูด้วยนะว่ามันมาทางไหน ดูทางรูหน้าต่างอะไรเงี้ย ก็พยายามหลอกนะ หลอกว่าให้เขามาถึงระดับนึงค่อยกระโดด พยายามหันไปดูหลังตลอดนะ ว่ายังไง ถ้าไม่ทันก็เข้าไม้ไปอะไรอย่างเงี้ย หลอกให้เขาตีไม้ เออ เขาตีไม้ปุ๊บก็โยกไปเล่นตรงนู้นต่อ เออ หลักการเดียวกัน ก็มาถึงตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ก็พอเล่นได้นะ ตรงนี้ก็กระโดดไป วนไป เนี่ย วนไปเรื่อยๆนะ กระโดด วนไปเรื่อยๆนะ ตรงเนี้ย อืม ก็วนไปพยายามดู โยกซ้ายโยกขวานะ ถ้าไม่ได้ก็คิดอะไรไม่ออกก็โดดบ้านเล็กนะ <laughs> จังหวะนี้ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มาพูดถึงตรงนี้ด้วย ตรงนี้ ตรงนี้คือจุดที่คนชอบพังกำแพงเอาไว้ เอาไว้โดดจุกนะ พังกำแพงไว้โดดจุกอะไรแบบเนี้ย อ่า ว่าไป แต่ ตรงนี้เล่นได้เยอะนะแถวนี้ หรือไม่ก็ไป ไปสร้างจุด infinity ตรงนี้ก็ได้นะ เอาเลย ฟัง ฟัง ฟังกำแพงฝั่งนี้นะ อีกฝั่งนึงอะ สร้างไว้วน แค่จุดนี้นะ ควรสร้างไว้ริมอย่างนี้นะ อันนี้ผมแนะนำ กับริมตรงนี้นะ วน วนได้ทั้งวันเลยตรงเนี้ย ถ้าไม่มีปิดหน้าต่าง เนี่ยพยายามวนก็วนอย่างนี้นะ ถ้า hunter มาไล่ ปึ๊บ วนไป วนไป พยายามดูไฟนะ อ่า เสียงข้ามมาแล้ว ให้ hunter โดดมาก่อนระดับหนึ่ง ปึ๊บ ให้โดด โอเค วนไปยาวๆนะ จังหวะนี้ อ่า hunter วิ่งกลับเห็นป่ะ อ่า มีไฟอยู่ hunter หลอก hunter หลอก hunter โดดข้ามมา โอเคอยู่ แล้วก็โดดมา วนไป จุดนี้นี่ hunter หัวร้อนได้เลยนะ ถ้าไม่มีปิดหน้าต่าง ป่ะ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จุดสุดท้าย จุด infinity นะ สำหรับจุดนี้นะ จุดนี้ก็ใช้ในการ วนหน้าต่างนะนะเออวนไปเรื่อยๆพยายามวิ่งชิดเส้นนอกนะ เนี่ยวนอย่างนี้นะ เส้นนอกคือตรงนี้นะเส้นนอกคือตรงนี้นะที่วิ่งอย่างเงี้ยอ่า แต่ถ้าเกิดเราลองวิ่งเส้นในดูนะ hunter จะจะเดินตามทันต่อไปอ่ะ เนี่ยสมมตินะ วิ่งให้ดูวิ่งเส้นใน มันจะหักอย่างเงี้ย hunter เริ่มมาใกล้แล้วเห็นป่ะ แต่ถ้าอีกรอบนึง hunter น่าจะทันนะ เนี่ยวิ่งเส้นในอย่างเงี้ย เห็นป่ะ เริ่มทันละ อาจจะโดน Terror Shock ก็ได้นะเออจังหวะนี้อ่าตอนนี้รอดไป แต่ถ้าถ้าวิ่งเส้นในปุ๊บ มันจะช้าลงอ่ะ มันจะเหมือนเรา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 หักทางไว้นิดนึงอ่ะ ก็ประมาณนี้นะ จุดจุดนี้